ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆกลับมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆของทาง Honda กันอีกครั้งโดยหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนทาง AstraHonda Motor หรือว่าทาง Honda ประเทศอินโดนีเซียเพิ่งได้มีการเปิดตัว Honda Vario หนึ่งสองห้า หรือว่า Click หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับการปรับโฉมแค่เพียงการออกแบบชุดสีใหม่หรือว่า All New Sticker เพียงเท่านั้นกันไปแล้วซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนชมได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนตรงนี้ในคราวนี้ครับข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมาดูเหมือนว่าทาง AstraHonda Motor ก็กำลังเตรียมแผนที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของพวกเขาอีกพร้อมระบุวันอย่างชัดเจนนะครับว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคมหรือวันพุธที่จะถึงนี้โดยแม้ทาง AstraHonda Motor จะไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่พวกเขาจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นั้นคือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใดกันแน่แต่จากการที่เราได้ลองตรวจสอบดูปรากฏว่าในตอนนี้ทางสื่ออินโดนีเซียแทบทุกเจ้าต่างเก็งกันไว้ว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นดังกล่าวนั้นจะต้องเป็น Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ รุ่นใหม่ที่จะต้องได้รับการปรับโฉมแบบ facelift เป็นอย่างน้อยแน่นอนเนื่องจากตัวรถ Honda CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ในประเทศของพวกเขานั้นไม่ได้รับการปรับโฉมมาตั้งนานแล้วและคู่แฝดของมันอย่าง Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เองก็เพิ่งจะได้รับการปรับโฉมใหม่ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ด้วยอย่างไรก็ดีครับแม้ทางสื่ออินโดนีเซียหลายๆเจ้าจะค่อนข้างมั่นใจว่าตัวรถที่ทาง Honda เตรียมจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้านี้คือ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นใหม่แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่ามันจะเป็น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ที่มาพร้อมกับรูปโฉมใดระหว่างรูปโฉมแบบ Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ Streetfighter ที่เน้นภาพลักษณ์ให้มีความเป็นสปอร์ต Naked Bike เป็นหลักเหมือนกับรุ่นปัจจุบันที่ยังวางขายอยู่แต่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของชุดระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าที่จะต้องเปลี่ยนจากแบบตะเกียบคู่หัวตั้งเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับซึ่งอันที่จริงมันก็คือหนึ่งในจุดเปลี่ยนหลักที่ทาง AstraHonda Motor เพิ่งมีการทำไปกับตัวรถ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นล่าสุดและดูเหมือนว่าแนวทางการปรับโฉมเช่นนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงในวันพุธหน้าส่วนอีกแนวทางหนึ่งที่ทางสื่ออินโดนีเซียมองว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันก็คือการที่ทาง AstraHonda Motor อาจจะนำเอารูปโฉมของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ X Motion หรือ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ร่าง Neo Sport Cafe ที่วางจำหน่ายอยู่ในบ้านเราไปผลิตและเปิดตัวเพื่อวางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียก็ได้ซึ่งการปรับโฉมในรูปแบบนี้จะไม่ได้มีแค่เพียงการเปลี่ยนเปลือกนอกใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ชุดระบบกันสะเทือนด้านหน้าที่เป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับของมันก็ยังจะเป็นแบบที่มีขนาดแกนใหญ่ถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรด้วยและปั๊มเบรกด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Radial Mount สี่ pot อีกต่างหากซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ในพิกัด หนึ่งร้อย ห้าสิบ ซี ซี ของค่ายญี่ปุ่นรุ่นใดเลย ที่ให้คาลิเปอร์เบรกแบบนี้มาให้ ไม่เว้นแม้แต่ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นล่าสุด ติดอยู่ก็แค่เพียงกรณีหลังนี้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าไอตัว Honda CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หรือ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ X-Motion รุ่นนี้ เป็นตัวรถที่ทาง เอ พี Honda ซึ่งในตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นไทย Honda Manufacturing แล้วเรียบร้อยนั้น คือผู้ออกแบบมันโดยตรง ไม่ได้เป็นดีไซน์ที่ออกมาโดยทางบริษัทแม่หรือว่า Honda Japan ซึ่งทาง AstraHonda สามารถนำมันไปใช้ได้ง่ายๆ เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะนำเอาหน้าตาของ ซี บี หนึ่งสองห้า อาร์ ที่มีหน้าตาใกล้เคียงกับ ซี บี สามร้อย อาร์ และ ซี บี หนึ่งพัน อาร์ มากกว่าไปใช้ แต่ยังไงมันก็ถือว่ามีความเป็นไปได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับการเปิดตัว ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ร่าง Sport Naked ที่น่าจะถูกใจผู้ใช้ในประเทศอินโดนีเซียมากกว่าอยู่ดี ซึ่งสุดท้ายคำตอบจะออกมาในทิศทางใดในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้เราคงได้รู้คำตอบกันแล้ว และยังไงกระผมก็คงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ